สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ครูส้มจะเอาประโยคที่ครูคัดมาใน Facebook นะคะ 71 ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย it's มีอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะนอกจากมีคำว่า it's ยังมีคำว่า it ตามด้วย verb s ด้วย เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลย It happens. It happens เอาไว้พูดเวลามีเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้น โดยเป็นเรื่องที่ลบๆนะคะ อีกคนหนึ่งก็จะคอยพูดปลอบใจ พูดให้กำลังใจว่า เฮ้ย ปกติน่า มันเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ย ของมันก็มีบ้างแหละ แบบนี้แหละปกติ It happens นั่นเองค่ะ เอาไปพูดนะคะ เวลาเห็นใครเป็นอะไรหรือทำอะไรพลาด อ๋อ it happens, don't worry ประโยคที่สอง It matters. It matters มันเป็นเรื่องสำคัญนะนะคะ แต่ถ้าไม่สำคัญเราเอา does มาปักไว้ คุ้นไหมคะ It does not matter ไม่มี s It doesn't matter. It doesn't matter เฮ้ย ไปกินข้าวร้านนั้น กินผ่านมาแล้วแล้วมาพูดกันทีหลัง It was so bad. It was bad. ไปเล่นเกมมารับน้องที่มอเฮ้ยรุ่นพี่รับน้องสนุกจังเลยเนาะ เอามาคุยกันเองอะรุ่นน้องบอกว่า Hey, it was fun. I liked it. I liked it. It was fun. เมื่อวานนี้ร้อนจังเลยอะ It was hot yesterday เป็นอดีตน่าเศร้าเนาะที่ต้องบอกลากันเมื่อวานนี้ It was sad to say goodbye. It was sad to see him go. เออเศร้าเนาะที่ต้องเห็นเขาจากไปนะคะ จากไปที่ว่าก็คืออาจจะไปส่งที่สนามบินนะ การพรีเซนต์งานเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ผ่านมาแล้ว It went okay. It went okay. It went well นะคะแก้ไขปัญหาแก้แล้วแก้อีก เอ ครั้งนี้มันน่าจะได้ผลนะ It will work เอ้ยเดี๋ยวมันก็ได้ผลน่าพูดถึงอนาคตนะคะ มันก็เป็นแค่กระแสนิยมช่วงสั้นๆ แค่นั้นแหละ เช่น มันจะมีช่วงหนึ่งที่คนทำ planking ก็คือทำ planking ในสถานที่แปลกๆนะคะ เป็นแค่กระแสนิยมช่วงสั้นๆ มันไม่ใช่แฟชั่นที่อาจจะอยู่ได้นาน ในช่วงระยะเวลานานนะคะ เป็นยุคๆ ก็ไม่ใช่ อะไรที่มาเร็วไปเร็ว It's a fad. It's a fad. ห่วยจังเลย แย่มากเลยนะเนี่ย It's awful. It's awful. ไปห้องน้ำที่ห้างเออห้องน้ำสะอาดดีเนาะ The toilet is clean. It's clean. คำอธิบายที่เพื่อนพูดมาเออชัดเจนเนาะ It's clear. It's clear clear ควบกล้ำ It's clear เออมันปิดนะ วันนี้ธนาคารปิด ตัวนี้ครูส้มลืมเติม d เข้าไปนะคะ ธนาคารปิด โอ้ยวันนี้ It's closed. It's closed. แต่ถ้าบอกเออธนาคารมันอยู่ใกล้นิดเดียวเอง ใช้คำว่า close ไม่ต้องเติม d dog ถูกต้องแล้วค่ะ It's close by. It's close by. Close ตรงนี้แปลว่าใกล้ๆนะคะ เหมือนกับ it's nearby นั่นเองค่ะ เออยังเช้าอยู่เลยจะรีบไปไหนล่ะเธอ It's still early. We don't have to leave now. We don't have to leave now. ไม่เห็นต้องออกไปตอนนี้เลย ตู้เย็นว่างเปล่าขนาดนี้ ไม่มีใครออกไปช้อปปิ้งเลย ซื้อของมาใส่ตู้หน่อยสิ The fridge is empty.
นะคะโอ้รายการโชว์นี้ตลกดีเนาะคำว่าตลก funny It's funny. It makes me laugh นะ It makes us laugh แต่คำว่า fun เฉยๆไม่มีหนี้นะ ไม่มีหนี้ไม่ได้ติดหนี้ใคร It's fun แปลว่าสนุก ตรงนี้ต้องแยกกันให้ออกนะ ตลกกับสนุกเนี่ย มันคนละอันนะคะ วิ่งเล่นในทุ่งนาฮ่าเขียวชอุ่มจังเลย It's green นะคะ It's magic เออ มันเป็นเรื่องวิเศษนะ ไปกินข้าวกับเพื่อน เออ เพื่อนอุตส่าห์เดินทางมาหาเราข้ามจังหวัด เรื่องอะไรจะให้เพื่อนออกตังค์ใช่ไหมเอ้ย It's on me. It's on me. Don't worry. It's on me เหมือนกับบอกว่า let me pay. I'll pay for it. I'll pay for it แต่ฉันจ่ายเองนะ เครื่องจักรหรือเครื่องถ่ายเอกสารหรืออะไรก็ตามที่มันพร้อมแล้วนะ It's ready. It's ready นะคะ พูดถูกต้องเลย ถูกเพลงเลย It's right มันปลอดภัยกว่านะที่จะนั่งรถเก๋งไปนะคะ ดีกว่านั่งรถกระบะ แล้วนั่งให้คนไปนั่งข้างหลังกระบะ ดูตัวอย่างสิคะ It's safer to be in a car than to be on a truck. It's safer to be in a car than to be on a truck. มันปลอดภัยกว่านะที่จะอยู่ในรถในตัวรถเนี่ย ดีกว่าปลอดภัยกว่าที่จะไปนั่งอยู่บนกระบะนะคะ ดูหนังผี It's scary. It's scary. โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันกลัว I'm scared of it. I'm scared of it. คนละคำนะคะ scary กับ scared โหมันมันวาวเชียส่องแสงระยิบระยับ It's shiny. It's shiny นะคะอาจจะไว้พูดถึงผมคนก็ได้นะ ผมมันวาวโอ้ยมันติดดึงออกมาไม่ได้มาช่วยดึงหน่อยเร็ว It's stuck. It's stuck นะคะมีคีมหนีบไหมประมาณนี้ หาอะไรไม่เจอ อ้าว ก็อยู่นั่นไงหาใหม่สิ It's there. It's there. Look again นะคะเอากุญแจนี่เป็นของทอมไม่ใช่หรอ It's Tom's. It's Tom's key. ไม่ต้องเขียน key ก็ได้ถ้ารู้ว่าพูดถึงเรื่องอะไรกัน It's Tom's. เออมันแปลกดีเนาะเรื่องเนี้ย It's weird. It's weird. มันเป็นสีขาว It's white. It's white. ลมแรงจังเลยนะวันนี้หน้าหนาวจะมาเยือนแล้ว It's windy today. มันผิดนะคำตอบที่คุณเขียนในกระดาษนั่นน่ะ It's wrong. Can you correct it? Can you try again? It's wrong. อ้าวกุญแจนี่ก็เป็นของคุณไง กุญแจบ้านคุณจำไม่ได้แล้วหรอ It's yours. It's yours. ก็เหมือนกับ It's your key นั่นเองค่ะต่อไปคำว่า it นะคะ เอาไปแปะไว้ท้ายประโยคครูก็มีตัวอย่างมาให้ด้วยแหละ I missed it. I missed it. อ๋อฉันพลาดแล้วเชียวเนี่ยงานคอนเสิร์ตคืนนี้ฉันไปไม่ได้ไงอ๋อทำตั๋วหายรู้เลยว่าอ๋อ I missed it จริงๆต้องเป็นคืนที่แล้วนะคะ เป็นอดีตกาลนะ I missed it นั่นเองค่ะ I nailed it. I nailed it. Nail ตรงนี้นะคะ จริงๆแปลว่าตะปูใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นสแลงนิดนึงก็คือ เฮ้ยทำมันได้ เฮ้ยเจ๋งแม่นเลย ตอนนั้นฉันต้องการใช้มัน I needed it. I needed it นะคะ ขอยืมปากกากับเพื่อนเมื่อเช้านี้ ก็ด้วยความที่จำเป็นต้องสอบ แต่มันเป็นอดีตกาลแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจำเป็นไม่จำเป็น แต่พูดถึงอดีตก็คือ need เติม ed เข้าไป I needed it. I needed it. ทำอะไรลงไปแล้วรู้สึกเสียใจเสียดายกับการกระทำ I regret it. I regret it. เสียดายเนาะที่ไม่ได้ไปภูเก็ตกับเพื่อน Oh, I regret it. I regret not joining you guys. ฉันล้างมาแล้วนะ เนี่ยเพิ่งล้างผักเมื่อกี้ คุณสามารถเอาไปทำอาหารต้มยำทำแกงได้เลย สะอาดแล้ว I washed it. I washed it. ฉันจะซื้อมัน ตอนนี้ไม่ซื้อแต่อนาคตจะซื้อ I'll buy it. I'll buy it. ฉันจะกินมันเอง วางไว้ที่โต๊ะอาหารนั่นแหละ เดี๋ยวฉันตักกินเองได้นะ ไม่ต้องเอามารอเสิร์ฟฉันหรอก I'll eat it. I'll eat it. เออเดี๋ยวฉันซ่อมมันเองหลอดไฟใช่ไหมเออเรื่องง่ายเดี๋ยวฉันทำให้ I'll fix it. I'll fix it. ฉันจะลองมันดูแล้วกัน อยากจะต่อคอมเข้ากับ iPad ใช่ไหมเออเดี๋ยวฉันลองดูเดี๋ยวฉันทำให้ I'll try it. I'll try it. ฉันเลิกคิดเรื่องนี้แล้วหรือว่าเลิกกับแฟนก็เลิกไปแล้วตัดขาด ไม่ได้มานั่งคิดนั่งเศร้าแล้ว ใช้คำว่า over. I'm over it. I'm over it นะคะหรือ I'm through นั่นเองค่ะ หรือ we are through. We are through. We are done นั่นเองค่ะ จบไป สะอาดหรือเปล่านะนั่น Is it clean? Is it clean? Is it clear? ชัดเจนไหม เข้าใจไหมนะคะ เอาไว้ถามความชัดเจนหรือใสสะอาด เช่น น้ำมันเคลียร์หรือเปล่า ก็ได้ หรือเอาไว้ถามว่าเขาเข้าใจเราไหม Is it clear enough? นะคะเป็นอันตรายถึงตายหรือเปล่าคำว่า fatal fatal นะคะ จริงๆใช้คำว่า dangerous ก็ได้ แต่คำว่า fatal เน้นเลยว่าถึงตายนะคะ อันตรายนี้ทำให้ตายได้เลย หมอกหนาไหม Is it foggy? Is it foggy? I'm flying tomorrow. เออ ฉันจะไปบินที่ดอนเมืองพรุ่งนี้แน่ ก็เลยถามเพื่อนที่ดอนเมืองว่า ตอนนี้อากาศเป็นไงบ้างหมอกลงเปล่า Is it foggy in ดอนเมืองนะคะเอ้ย เรื่องนี้ถูกกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย ให้ฉันช่วยทำงาน แต่เช็คก่อน ฉันไม่อยากเข้าคุก Is it legal? Is it legal? คะเออ นี่มันของทอมหรือเปล่านะเนี่ย สมุดเล่มเนี้ย Is it Tom's? พร้อมกับชูสมุดขึ้นมาให้รู้เลยว่ากำลังพูดถึง object หรือวัตถุตัวนี้ แทนที่จะพูดเต็มๆว่า Is it Tom's book? ก็ย่อเป็น Is it Tom? Is it Tom? มันเป็นสีขาวหรือเปล่าสมุดทอมอะ Is it white? Is it white? ลมแรงหรือเปล่านะแถวบ้านเธอ Is it windy? Is it windy?
เนี่ยของคุณหรอโทรศัพท์อันเนี้ย Is it yours? Is it yours? พร้อมกับชูโทรศัพท์ขึ้นมานะ ถ้าเกิดไม่ชูโทรศัพท์เพื่อนไม่รู้ว่ากำลังพูดถึงวัตถุตัวไหน คุณจะต้องพูดเต็มๆ เป็น Is it your phone? Is it your phone on my table? เออที่อยู่บนโต๊ะฉันอะโทรศัพท์คุณใช่เปล่ามาเอาไปด้วยนะ เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้น่ะ คล้ายๆกับเชิงอุทาน อาจพูดได้ว่า It can't be ทำหน้าตาอุทานตกใจด้วย It can't be นะคะ อาจจะเป็น It can't be happening. It can't be possible นะคะอาจจะพูดถึงสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าเฮ้ยเรามาฉุกคิดตกใจว่ามันเป็นไปไม่ได้นะนะคะทั้งๆที่มันกำลังเป็นไปอยู่นั่นแหละ เฮ้ยมันอาจจะเจ็บได้นะ ถ้าแบบนั้น It may hurt. It may hurt เพื่อนจะเปิดขวดโซดา โดยการใช้ฟันเปิด เฮ้ยเราพูดดักไว้ Hey, it may hurt. ฝนอาจจะตกนะ It may be raining. It may be raining. หิมะอาจจะตกก็ได้นะ It may snow. เมื่อวานที่หนาวจังเลย สิ่งที่เป็นอดีตจาก it's cold ก็เป็น it was cold เมื่อวานนี้มืดตื้อๆเลยตอนที่ฉันเข้าไปหาของในโกดัง Oh, it was dark. It was dark, so I picked the wrong box. ฉันก็เลยเอากล่องมาผิดใบอะเพราะมันมืดนะคะ เมื่อวานนี้ไปสอบโทอิคง่ายจังเลยนะเธอเนาะอดีตกาล It was easy. It was easy. มันแบนราบเลย It was flat. It was flat. เฮ้ยดีจังเลยเนาะที่ผ่านมาเนี่ย It was good. The holiday was good. เออเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะเชิงให้กำลังใจนะคะ It'll be okay. It will be okay. พอตกลงกันแล้ว ย้ำนะว่าเออเนี่ย รับปากตบคำกันแล้วนะ ห้ามเปลี่ยนคำพูดล่ะ Hey, it's a deal. It's a deal. Don't change the plan. Don't change your mind, alright? มันคือข้อเท็จจริง รับไม่ได้ก็เรื่องของเธอ It's a fact. It's a fact. You're not the best. คุณไม่ใช่คนที่ดีที่สุดสักหน่อย ยังมีคนที่เก่งกว่าเธออีกนะ บอกให้นักเรียนเอาชายเสื้อเข้ากระโปรงด้วยก่อนเข้าห้องสอบ It's a rule. It's a rule. มันคือกฎระเบียบนะ เฮ้ย ได้รับอีเมลนะคะ ไม่รู้อีเมลอะไร จู่ๆให้เรากรอกรหัส Apple ID แต่พอไปคลิกดูต้นทางก็ไม่ใช่อีเมลของ Apple สักหน่อย It's a scam. It's a scam. คนโกงนี่นะจะมาหลอกฉันหรือ ไม่ได้แอมหรอก It's a trap. It's a trap. เล่นเกมกับเพื่อน เฮ้ยแกอย่าไปฝั่งนั้น It's a trap. มันคือกับดัก นักเรียนออกเสียงควบกล้ำตัว R เป็น trap trap แปลว่ากับดักนะคะ น่าเบื่อจังเลยอะเรียนวิชานี้ It's boring. It's boring. เฮ้ยเครื่องซักผ้ามันพังแล้วนะ เอาไปเข้าร้านซ่อมเหอะ It's broken. It's broken. เออนี่อากาศมันเย็นๆหนาวๆนะ It's chilly.
Ch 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 chilly นะคะ chilly แปลว่าหนาว เมฆเยอะจัง และดูฝนจะตกไหมนะเนี่ย It's cloudy. It's cloudy. เคอรี่มาส่งของ คือคนสั่งเจ้าตัวเขาเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นของเขาแน่ๆ นั่งนับวันรอรับของ พอเคอรี่มาเราก็บอกวิ่งออกไป It's for me ก่อนที่เพื่อนคนอื่นจะมาดูว่าเอ๊ะของใคร เรารู้ว่าเขาเป็นของเราอยู่แล้ว It's for me. It's for me ด้วยความดีใจ และนั่นก็เป็นประโยคตัวอย่างที่ขึ้นต้นด้วย it, it's, it will หรือว่าประโยคที่ลงท้ายด้วย it หรือประโยคคำถามที่ใช้ it ไว้กลางประโยคนะคะ ลองเอาไปผันประโยคให้มันหลากหลายดู แล้วใช้ตามสถานการณ์ของเราค่ะ เพื่อเพิ่มความคล่องและฝึกประยุกต์ใช้ได้จริงนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ